สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ตอนนี้น้องเคซี่อยู่บ้านคุณแม่ เห็นอีแม่ลงเอ่อลงเฟซบอกว่าบักขามหวานธรรมชาติแซ่บเคซี่ก็เลยอยากแฮงก็เลยมาขอแม่ก็เลยบอกว่าขึ้นเอาโลดพะนะพอเห็นหนูแต่งตัวจั่งซี้มาอีแม่เลาบอกว่าเดี๋ยวแม่ขึ้นให้มาเราไปเบิ่งคุณแม่เราพู้นเลาขึ้นบักขามให้พู้นน่ะค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เลิศแรงคันอยู่พู้นน่ะโอ้ยอยู่ปลายดอแด้พู้นบ้านน้องเคซี่เอิ้นปลายดอแด้เด้อจ้าจั่งซี้เลาขึ้นให้ค่ะ ปีโป้มันไปไสก็บ่รู้บักขามหวานธรรมชาติจ้ามันบ่อั่นสั่นออกมามันก็บ่ทันได้หล่นแหมจ้ามันพอเหิมๆนี่อีแม่เลาก็ดึงให้ขวาให้แม่มีต้นเดียวติ
ต้นเดียว
ผู้ใดสิว่าสิอยากกินนำเจ้านั่นน่ะ
ฮะ
ผู้ใดว่าอยากกินจังเลยเพิ่นว่า
บ่อึดต้นข้างหน้าก็มีแต่ว่ามันอั่นหวานหวานเปรี้ยวๆ
แต่ว่าอันนี้อันนี้หวานแซ่บเดะนี่แม่
เออ
พู้นน่ะ อันง่าพู้นก็หลายพู้นเลาก็เหนียวเลาขึ้นเลิศแรงจ้าหนูคือสิขึ้นบ่ได้ป๊าดเลิศแรงพี่น้องค่ะน้องเคซี่นะคะมาสองตัวไปปีโป้ปีโป้ปีโป้สวัสดี เอฟ ซี นะคะนี่ค่ะนะคะต้นมะขามก็อยู่สูงๆคุณแม่แม่หนูปีนให้ปีโป้มาแม่ปีโป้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 ไปไสละเนาะบาดนี้มันว่าแม่นต้นต่ำๆมันว่าแม่นต้นพุ่นน่ะแม่เลาห้าวเอาห้าวเอาพุ่นมาแม่มาแม่มาแม่เธอเอิ้นหมาเอาพุ่นเด้มาแม่แม่ลูกแม่ไปมาเร็วๆขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถไปไป
แล้วมันได้ยินเบิดนั่น
เร็วเร็วเร็วขึ้นรถขึ้นรถเร็วๆขึ้นรถจะพากันไปใส่มาขึ้นรถเร็วๆขึ้นรถเร็วๆไปไปมีมีแม่ไปไปไปเนี่ยจ้าแม่เราหาวเอาเราเลือดขึ้นอย่างมาไปเพิ่มมาไปเราหาวเอาหาวเอาให้น้องเคซี่จ้าต้นต้นมะขามมันก็สูงแม่นี่คือว่าเขากองเอาจั่งซี้มันก็ได้อยู่แหล้วแต่ว่าเฮ็ดบ่เอาเดะหนูก็เฮ็ดบ่เป็นแหล้วเนาะสิให้หนูขึ้นหนูก็ขึ้นบ่เป็นแหล้วเนาะมะขามมะขามมะขามหวานธรรมชาตินะจ๊ะขามหวานธรรมชาติขามหวานธรรมชาตินะคะนี่อุ๊ยสวยวันนี้ปล่อยผมสลวยสวยพิง <laughs> สวัสดีค่ะบ่ได้ปล่อยผมโดนแล้วสวัสดี เอฟ ซี นะคะ นี่คืออันรอบๆนี่ก็เป็นป่าเป็นสวนแม่จ้าของหัวของสวนแม่เพิ่นห้าวให้คักแน่เด้อจ้าพุ่นน่ะอุ๊ยสวยเบิ่ง
ว่าฮาวหรือเปล่า
รู้จักคำว่าฮาวหรือเปล่าแล้วว่าฮาวแม่ระวังเลยจ้าแล้วเลิศอีหลีเป็นไอดอลของฉันอีหลีแม่เขาคือว่าเขาสั่งปิดผับบาร์แล้วเราคือสิบ่ได้ไปเบิ่งหมอลำเดะแม่
โอ้ยหมอลำนั่นลำหกปิดเป็นทั้งคณะ
พู้นพู้นน่ะจ้าเลาขึ้นไปพู้นน่ะเลาขึ้นไปเลาบอกว่าอยากได้ขึ้นเอาโลดเลาว่าจั่งซี้พะนะจั่งใดจั่งว่าจั่งซั้นบัดนี้เลาก็เลยว่าเห็นโตมาแบบนี้ว้ายจั่งใดสิขึ้นได้แม่ก็เลยสิขึ้นให้เอ้าหนูหั้นแต่เห็นสานี่สานี่เป็นสาหมู่บ้านติแม่
หมู่บ้าน
สวัสดีนะคะ งาบักขามมันเหนียวเหนียว นี่พู้นน่ะ พู้น มันก็สุกเบิดแล้วเดะ มันเหิมๆ มันเป็นเหิมๆแม่นบ่แม่นี่
เออ
มันเหิม อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็สิบ่สุกแล้วบ่ เอาพอกินเด้อแม่เด้อ เอาไว้ได้กินนำนะคะ นี่ ขอบพระคุณหลายๆ เลาสิเอาเงินบ่บุ รึเลาเอาให้บุ บ่รู้คือกัน ฮะ อืม เก่งแท้เดะนี่ เฮ็ดเวียกว่าซั้น เฮ็ดเวียกอย่างเลิศพู้นน่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ลงมานะคะ สิมาให้หนูปีนปานหนูบ่ทันได้พอมากเด้อจ้าพู้นน่ะ บึบ อ๊อบ ๆ ๆ ๆ พู้นน่ะ เก่งแรงพู้นน่ะ เลิศๆๆๆๆ แม่หนู
ลุกขึ้นมาเอาใหม่อีก
บ่เป็นหยังค่ะว่า
เฮ็ดเวียกมาได้แล้ว
ว่าแต่เสี้ยมซื่อซื่อว่าแต่แก้หยังก็เขาเอิ้นแก้อยากแก้หยังจั่งซี้แหม สวัสดีค่ะ
อา
นี่ขอบพระคุณปื๊ด
เดี๋ยวเวียก
ได้หลายเด้อพี่น้องคะพู้นน่ะ อือ อีแม่เลาลงมาแต่อั่นเทิงกะกกไม้แล้วพู้นน่ะ ลงมาลงมาแล้วลงมาแล้ว มาหาเบิ่งหนูสิให้เบิ่งบักขาม บักขามจ้าบักขาม
ต้องแห้ง
อ้า ย แซ่บแรง พู้นแหม ขามแหม บักขามหวานธรรมชาติแหมจ้า ขอบพระคุณนะแม่ แล้วเสียจักบาทนี่ เอามา เอาเงินให้เลาก่อน สวัสดีค่ะ
แล้วอัน
ขอบพระคุณ
เคอรี่คือบ่เห็นเขามา
ไผเกาะ
เคอรี่
ไผเกาะ เกาหลีคือผู้ใด
เคอรี่ส่งของ
เขาสิมาส่งหยังเจ้า เขาจักเรือนบ่บุ
ฮะ
เบิ่งเด้อจ้าบักขามหวาน เอ้า มันก็สุกคาต้นเดะนี่แหม
อืม
มันคือบ่หล่น
บ่โดนนกนกอั่นไปจิกกินปลายๆมันแหม
อืม
นกเอ้ยอ่างข้าวบ่แต่เหิมๆมันแซ่บเนาะ
อืม คันสุกแล้วมันบ่หล่น
อืม
แล้ว คุณนายเฮ็ดหยังคุณนาย
เพราะการเฮ็ดหัวอยู่
อืม แบบเป็นที่ลาไปแล้วนะคะ คลิปนี้
อา